พัดลมเบอร์3 แห่ง
สวัสดีครับพี่น้องครับสดๆครับตอนนี้เราอยู่บ้านกงพาน
สอง ของเจ้าเองครับของแม่ค้าเฮาครับ
นะครับ ตำบลพันดอน
ขอบคุณขอบคุณครับได้ครบเพียบลงทะเบียนให้แน่ครับเดี๋ยวลงทะเบียน
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัด อุดรธานี นะครับ
ครับลงทะเบียนลงชื่อให้พร้อมครับ
ปาดสาดเทียเต็มวัด
ครับผมจะได้ไล่
อาญะเลยพี่น้องครับ
กันให้มันถือครับพี่น้องของเฮา
พี่จะจอดรถไหนเนี่ย เฮ็ดไหนออกได้เนี่ย
กันก็เลยครับก็ติดแค่ไหนแล้วครับพัดลมหนึ่งตัว
ออกทางพุ่นสิครับ
ครับหาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณขอบคุณโชคมาด้วยครับเด้อ
สาดขึ้นเต็มหมดแล้ว ก็จะมาเดี๋ยวหาห้านมิกไปเห็นไหมอีถามนี่ที่ มิกหลังบ่
คุณน่าหันมีกะ
พี่ไทย
ลมเบอร์ 3 ละเอียดออกมาแล้วครับพี่น้อง
สาราบุดา มีกัน
เชิญครับเชิญมาเอาครับมาเอา
สวัสดีสวัสดีครับ มื่อนี้ผมมีห้านมิก
มาเอาของที่เพิ่นกองเด้อของที่เพิ่นกองครับ
แม่อาจารย์มอดยุ่งไหนเนาะบัดเนี่ย
แต่ก้าก็เดี๋ยวไปยักที่ใบครับผม
อันตั้งกันนี่ <laughs> หม่องกล้องเขานั่งกันนั่นแหละ ประวัติศาสตร์เลยล่ะใกล้มากเลย
เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง
แม่มา สีสวนเอ๋ย เป็นสตรี
พัดลมลงเรืออยู่ตรงนี้พัดลมเอาเรืออยู่25 ตัวครับ
เอาสามี เป็นยายเอ๋
พัดลมเรืออยู่25 ตัว
ย มี จิตใจนอกเมียน
มาเอา
อันนี้เวทีครับพี่น้องครับ
เรือเปล่า นอกทางจริง
ปกติห้านมิกกับอยู่
บอกว่า
ทางของจริงได้พิงพาทาสัวโลกที่รัก
นี่แหละ ช่วงธาตุนี่แหละครับนี่
ถูกต้องมาสอน
ป้าคนเดียวทีหลังครับ
แต่ว่าห้านมิกอยู่ใส่นอกบาทเนี่ย
ฟังสอนนะเดี๋ยวนี้สามีแก
ก้ระด้งกระชาก
ว ตัวแพ้
ครับ เอามาแล้วท่าน
เดี๋ยวหน่อยพาไปเบิ้ง
ให้ไฟฟ้าจากกันไปแต่ละกรรม
ป้าดเป็นปุ่มยังพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ
ปักกรรมเกี่ยวนอกเดียว
ได้ครับ
แจ้งของมันเดินครับให้ถึงเจ้าของเพิ่น
มาจุราปีกัน
แม่อยู่บ้านไหนครับนี่
พี่น้องของเรา
วันต้องไก
เชิญครับเชิญ
จึงได้ว่าที่ว่า ห่างเมียบ่เหลือไร บอกว่ายังเจียหน่อย
ไม่ค่อยเราเลย
ขอบคุณคร
พวกหัอยยังก่อเจียว
บ อุ๋งอิงอยู่นี่ครับสุพอพี่น้องหลายอยู่นี่เดี๋ยวพามาหาครับไปเบิ้งห้านมิกก่อน
พอกว่าเงินเลยเที่ยวสมุนจองตนคนที่ได้แน่บ่นอนเมื่อเลี้ยงจิตพอโอนพอทางวิ่งไหล แต่เงินมา
เพิ่นมีมาท่าน
แล้วอ่างก่อน
หันมิกไหม วัด ขอบคุณหลวงพ่อครับ
พี่น้องของเฮาครับ
เออ
ที่สร้างห้านมิกไปให้ครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นครับ
สุดยอดเลย งานแรกในโลกที่เป็นแบบนี้
แม่นครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกตั้งแต่อยู่มาเพิ่งได้อยู่จังซี่ครับ
ได้คู่กองมาจาก ใหม่ครับพี่น้อง
เป็นครั้งแรกเลยนะครับปุ่น
เพิ่นสิได้เงี้ยหลอดครับจกไหครับจกหาย
เนี่ยไปก็เห็นธาตุแล้วเนาะ แม่นธาตุบ่เลยแม่นได้เนาะ
แม่น
เอาต้องตามสถานการณ์หน้างาน
แม่น เอาไปตั้งกันมีครับบ่มีพื้นที่แล้วครับ
ครับเอาไว้ให้ผู้ชมเบิ่งเนาะ
พื้นที่ แม่นครับ
คันบ่มีแท้ๆเขาก็ต้องไปมิกข้างหลังเด้
อยู่ข้างหลังแม่นครับ
ครับ
อันนี้คือแผนสุดท้ายอีหลี
ครับ
เป็นสติคอยบ้างแม่มาเด้ สิริว่าเจ้าแต่แจ้งผู้สอน
ตั้งแต่มาอยู่วงสาวน้อยพึ่งเคยเจอแบบนี้พูดแต่หัวคอ
ได้หัวอ่อน
เออ อุ้ยอลิส
วาจา
อลิสได้มองยูดีเธอ
ได้มองอยู่มองเลนเลย
เอ้ยเดิน อย่ามองยูอลิสอ่ะ
มาตั้งเลย จับพ้องปากคา
ครับ
มาตั้งนาย
นี่ครับ ชุด control เราอยู่ตรงนี้หมดนะครับ
ปาเขา มาตั้งเราให้จะไกลกว่าความบ่ดีบ่งาม
ปาดเพิ่นหุ่มอุ๋งอิ๋งเต็มเลยครับพี่น้องครับ
เจ้าได้พ่อได้ผ่าน เพื่อนเมมาลี สิริวัลละที่ตั้งงามนี้ตั้งแต่ ปัจจัยในมา
เฮ็ดยัง
สมหวังถึงวิจารเจ้าให้ชุมลานเชิมลัวพันเย็นเทพบุกันขอเชื่อ
เค็มไม่เค็ม เค็มสวัสดีครับสวัสดีครับไทยสริน
อย่า
ครับผมสวัสดีครับพี่เอื้องสตอรี่ใส่ละ
ภาวะปา
น้าจอยใส่ละ
ดวงวิญญาณ
โอ้ สวัสดีครับ
พอมิ่งกวาง ทะเล
เอาเป็นผมมาตอนไหน
จากนี้
สวัสดีครับ
แม่กสี
บ่
ถ่ายน้ำคนรอเนี่ย
สิริวั
ได้ครับ
จากนี้ สมพร
แฟนที่
ครับ
เบิ่งเจ้าทุกมื้อทุกคืนแล้วบ่ได้รับได้นอนแต่ละกำนันตำบลพันดอน
ครับ หยุดบ่ได้ครับต้องเบิ่งต่อไปเรื่อยๆ
วัดโจ
แต่วัดจอมศรีเนี่ยแม่จำได้ว่าปีกายวัดจอมศรีผู้เจ้าไปปีกายวัดจอมศรี
ทางพลังครับคุณเมมาลี
ครับ
วัด
จนว่าทุกมื้อนี่เราเบิ่งตื่น
ท่านไปแล้วไหล
การใช้
ขึ้นมา
ขึ้นที่เก่าไหลไปเก่าที่
พ่อขายเสือบ่ครับ
เสื้อมีอยู่ด้วยครับ
เก่าอ่างเงียน
มีอยู่บ่ครับ
มี
ตัว
ครับ
บ่แม่นการใช้นี่
จักบาทครับ
ที่ได้เสียง
350
ปอนนปอนน
ที่นกทักไว้
วันนี้บ่นอน
ปอนนปอนน
แต่คนพ่อคนแม่เฮา
ตัวจักบาท 350บ่ครับ
คุณแม่เดือน
350 บาทครับ
แก้วกูเท
เบิ่ง
ศ
สวัสดีครับ
ซุมื้อ ซุมื้อ
อนุโมทนา
ผมเบิ่งซุมือ
สาธุการอีก
วันที่ 28 สิงหาคมนี้อย่าพลาดด้วยแม่ด้วยไปเบื้องหนังคายอ้อ
หาคุณพ่อพิน ไล่มนตรี
25 สิงหาบ่ครับ
ครับ
28
28 หลังจากนี้สิไป
ครับ
คุณพินไล่มนตรี
ไส
แต่ว่า
หลังจากนี้เราไปไหนพี่หมอนอิง
100 บาทหมดแล้ว ครับอนุโมทนาต่อ
ยางตลาด
อ๋อ
ไปครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์บ่
ครับ
ใช่ครับ
เออยี่ไปเมืองไดโนเสาร์สนุกยิงว่า
ครับพ่อ
ครับผม
ตาเสียบตาหนัวแท
พ่อ
้
ต้องสนใจครับ
พ่อพี่เอาเวงกันเอาคนละเกิน
เพราะว่าไปเขียนชื่อไว้อยู่นั่นก็
ผู้ใดผู้ใด
กวนใช่
เขียนชื่อไว้อยู่โอเคครับโอเค
กวนไปเรื่อยๆเลย เคล็ดลับของการกวนเปียกปูนนะคะ ต้องกวนไปทางเดียวกันด้วยเนาะเนื้อเปียกปูนจะสวยเนียนสวย
อื ม
ให้น้องคนร้ายเป็นยังดี
รอบที่แล้ว รอบที่แล้วองค์หญิงก็ทำนะที่ ใช่ขอนแก่นเนาะอร่อยด้วยนะหม้อนั้น
ขอบคุณร้านขนมนี่ล่ะ
พอเริ่ม
ใกล้ๆวัดเนี่ยเนาะ
เอาละ
ใกล้ๆกับเมืองการนี่ล่ะ
คนละซอยสองคนก็ได้ครับ
ขนมเอียงนั่นล่ะหือ
โยคือกันล่ะ
ขนมหลอดปลาหมึกนี่แหละเพิ่นมาให้ของต้อน
รวมกันเด้อ
ให้โคตรสกกันเป็นว่า
เขียนชื่อ นาลา
เพิ่นว่าให้อันผู้
บัตรเดิมเลย 42ออก
ให้โคตรสกให้ผู้เว่า
วันนี้เรามีทั้ง เปียกปูนแล้วก็ฝอยทองด้วยนะครับนี่ครับ
นะ แต่ว่าขันเพิ่นมาเป็นโคตรสก
<laughs> นี่ฝอยทอง
อันนี้จะเป็นโคตรสกเนาะ มาบอกว่าเป็นโคเป็นโง่ชกไปนี่มันเย็นตอนนี้
โอ้ยเนาะเปรียบเทียบแต่เขาไม่อยาก
ไอ้หยอกพี่น้องเด้อขอบคุณเด้อพอเด้อ
เอาแม่ คือว่าเก่งแท้
อะไร
คือเห็นเตะกระทะกระเทยลองไปเตะบ้างแม่นี่แม่
ร้าน
ลองบังดู
ที่เท่านี้ละ
อย่าปาก
ครับ
อย่าปาก
มันมีคนเพ่งเล่งอยู่
ใกล้ๆนี่ละ
บ่เอาบ่เอา
กับเต็นสีแดงนี่ละเพิ่นมาให้ผู้เบ้ากันเพิ่นว่า
ผมมีสิทธิ์ได้เกิดอีกเลยนะรุ่น
เฮ็ดอะไรจะได้สมดังมโนรมพอเด้อประกวดได้มันก็จะได้เกิดเงินใส่
อ่ะ สะเลยเห็นปะ
อันพ่อเดียวนี่กินสามคนผู้นี้บ่เป็นธรรมดานี่ อันผู้ใหญ่บ้านเก่าผู้ใหญ่บ้านใหม่นั่น กินมัด ประมาณของด้านนี่
ว่า
เพิ่นว่าผู้ไม่มีไผรับมาจันว่าแต่ก็อยู่กันกินดิ
เพิ่นสิบ่ไล่เหรอเดี๋ยว ให้ข่อยอยากกิน
อันแม่วงเดือนแก้วเกิดนี่ผู้ยืมไปหาพอปิ้น
เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆ
ลายมนตรีกับ
ประมาณ 2 ชั่วโมงอ่ะ
100 บาท อันนี้ผู้ขาอ่านกับฟันให้กับที่แม่ทอด
2 ชั่วโมงได้2 ชั่วโมงได้ใช่ไหมพี่
เท่านั้นล่ะ ให้พี่ให้น้องทุกคน
เออประมาณ2 ชั่วโมง
อาจารย์คุณแม่นุ่ง
<laughs> พูดละ
ไม่คิดว่าผมจะทำเป็น สวัสดีครับพ่อ เออ ได้ครับ
นี้เรามีเชฟนะคะ
เดี๋ยวไปเห็นแล้วถ่ายรูปจากหน่อยเนี่ย
อนาคตจะไม่เป็นนักร้อง
ได้แล้วครับ โอ้ได้แล้วเนาะ
เก่งกระทะบิน
เป็นนักร้องดีกว่า
ผู้ใดได้กินกระทะนี่ถือว่า
ถือว่าได้กินละ
คันผู้ใดไม่ได้กินก็ถือว่าไม่ได้กินครับผู้ใดได้กินก็ถือว่าได้กินครับ
<laughs>
ปีไหนปียังเหรอ หกยัง หกยัง69เออ69เลย
พกหนี
เอ๊ะ
ปีหน้าปี
รอถามผู้หญิงกันได้ว่าหมอเนี่ยวะ
ปีหน้าปี69
ได้แล้วของเก่า
หวยเราเหรอ
สำหรับคลิปนี้ฝากสนิทกันบอกกันไหมสวัสดีครับ
ได้มันกำลังจะเหนียวแล้วจ้านั่นแหละอีกนิดเดียว
ปียังก่อน
เอา
69ครับ
2026
เดี๋ยวโทรหาเจ้าภาพกัน
ต้องออกแรงเยอะกว่านี้นะต้องออกแรงใช่ ได้แล้วจ้ะแต่ว่าออกแรงนิดนึง
กำลังเหนียว
ครับขอบคุณหลายๆ ร้านขนมบ้าบิน
เฮ็ดของหวานของเขากับข้าวกับน้ำได้ครับกะทิอร่อยดีพี่น้อง
ครับ เพียงแค่จับกับกระดมมันก็หอมแล้วล่ะ
คู่ครัวคนไทย
ขนมบ้าบินนี่ เพิ่นเอามาให้
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
คนนั้นพ่อมาท่านว่าสาธุ
ครับ แม่นบ่
เจอกันพุ่นละ วัดศรีลังเล่าพุ่นละเด้อ 27 28บ้านดุงเมืองเด้อ
โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
เจอกันพุ่นละ นะครับขนมบ้าบินเฮา